มาดูข้อดีของการลงทุนที่ดินกันค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ฮอตฮิตมากๆนะคะ ข้อดีนะข้อแรกสุดก็คือว่า ที่ดินนั้นมันมีจำกัดนั่นเองนะคะ และที่สำคัญคือมันไม่สามารถสร้างขึ้นมาทดแทนใหม่ได้นั่นเองนะคะจึงทำให้นะความต้องการของผู้คนนั้นมากกว่านะคะเขาเรียกว่าพื้นที่หรือที่ดินที่มีอยู่นั่นเอง ดังนั้นจึงทำให้การลงทุนในเรื่องของที่ดินนั้นฮอตฮิตนั่นเองนี่คือข้อแรก ข้อที่ 2 คือนะคะวันนี้การซื้อขายที่ดินนั้นเป็นเรื่องของเขาเรียกว่า ความเสี่ยงเนี่ยค่อนข้างน้อยนั่นเองนะคะยิ่งถือนานยิ่งจะทำให้นะมูลค่าเพิ่มของที่ดินนั้นเพิ่มขึ้น และข้อที่ 3 ก็คือว่าวันนี้ถึงแม้ว่านะคะ ลงทุนที่ดินนั้นยังเขาเรียกว่ายังไม่ได้มีเงินปันผลแต่มันสามารถนะคะเขาเรียกว่าสร้างรายได้ได้ในระหว่างรอที่จะทำกำไรเพิ่มนั่นคือการที่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนเช่าปุ๊บเนี่ยแน่นอนละที่ดินนั้นก็สามารถสร้างรายได้ได้นั่นเองนะคะ นี่คือ 3 ข้อดีที่ครูไอมาแบ่งปันนะคะ ถ้าวันนี้ท่านใดที่สนใจอยากจะเป็นนักลงทุนในเรื่องของอสังหา ไปติดตามครูไอได้ที่เพจครูไออสังหานะคะ ก็จะมีทรัพย์มากมายให้คุณได้เลือกสรรหรือว่าจะเรียนรู้เรื่องการลงทุน ก็จะมีแบ่งปันสาระดีๆในทุกๆวัน ก็ถ้าไม่อยากพลาดการติดตามรับชมก็กดติดตามกันไว้นะคะฝากติดตามเพจกันด้วยนะคะครูไออสังหาคราวหน้าจะเป็นสาระดีๆมาแบ่งปันนั้น แล้วเจอกันใหม่ขอบคุณนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ครูไอด้วยนะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะ สวัสดีค่ะ